น,น,น้ำกาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู้สคน<ม>ว่าสเป้นทางฝั่งไทยฝั่งลาหลวหรือจากต่างประเทศกันยินดีตอนหนักก็สู้ส่งของเบกกาเก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะโดย้อยสำหรับวันนี้กับทางเ่าเก้าสิาพี่พ่อน้องมาหาทางเพื่อนแม่น้องกุง้งน้องแก้มพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะสิมาหรือว่ามาหาทางเพื่อนซาบัวแหละพี่น,อน้องเอ้มาวันนี้กับพี่น้องเอ้เป็นที่ว่ามุ่งลงังคาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดเวียกกันกลุ้กกุ้กกว่างอันยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาต่อขึ้นลังคงราคากโอ้งามขนาดทางเงินสาบัวพี่น้องเอ้ทั้งว่าก้าวก็ดีได้ดีมกดีใจน้ำลายพี่น้องเอ้ยจะขึ้นลังคงลังคาแล้วจะใส่กระบอกกระเบื้องเลยพี่น้องเอ้ยเงินสาบัวก็ได้อ่โอเคพ่อแม่พี่น้องว่าลายห้างไปทักทายสบายดีทั้งสาบัวแล้วก็ทีมงานกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อบุกการเสียเวลาพี่น้องเอ้ยไปกันเลยพี่น้องไปทำกันเลย คนจะเห็ดเบียกำก็ปั่งก็ปิ๊งอยู่พี่น้องเลยอือปุเห็ดเบียกรุกขุกกันอยู่ผู้คนยืนสั่งมือยืนกระบอกกระเบื่องพี่น้องเลยอ่้ปุ๊บคนจักมัดไปสั่งแน่ดึงเพียกดึงเผืกไปเลยพี่น้องเลยกดถึกนึ่น้องกันอยู่อ่ะสบายดีนะอ่ะสบายดีเดี อตกใกล้สิแล้วแล้วเนาะเด้อโอ้บักกะมากะบ่ได้มีขนมมาากซาไบ่ได้เเงินเดือนก็บ่ได้คับโอ้ว่าสิลองเอาเบิ่งว่าสิลองเอาจักเทื่อนึงว่าหาดนึงบ่ได้บาทนี่เงินยังบ่เข้าบัเพิ่นว่าก็เลยบ่ได้ซื้อขี้ปลาเตมาาางใหญ่ซํามื้อนี้ก็ได้พี่น้อยอื Uh, ai phụ hết việc ăn nhiều thương thương nhiều thế nào rồi à sợ bài đi đó ai phụ dùng thương thương nè đôi cái xì lẹo đó, ai đó rồi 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 <cười> <cười> เป็นหยอกว่าหยอกกันพี่น้องเอาดิเราหยอกนัวหัวใหญ่กันท ah> ah uh ี uh uh ่ไรพี่น้องเอ้ยเรานัวหัวม่วนกันฮะอาทางสาบัวกับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยทางสาบัวเพิ่งกะเฮ็ดเวียกกันทุกพวกเพิ่งกะซอยทางสร้างเพี่ได้พี่น้องเอ้ยอ๋อฝุดปัดออกเด้อปัดฝุ่นออกพี่น้องเอ้ยมันหลายปีแล้วสาบัวอ่ะสบายดีสาบัวสบายดิโอ้สาบัวกระซมเพิ่งจากได้ได้พี่น้องเอ้ย ปาดออกฝุ่นมันจับเนาะสบ,บัวมนกเลือกตัวใดอนะมันแบบมีมมบโดยมันมีตัวแต,แตกตัวลุ้นแน่ว่าในสบ,บัวจะมาตัวทีเขาซีน้ำบัวอ่ำโอ้ว่ตถีว่าเจาะว่าถีเราบัวอ,อ่ำบ้าไปสิอันนี้นะอ๋อบ่เอาเป็นหูจีพี่น้องโดยโดยเออตะเกันสบัวการสีแรกแล้วพี่น้องเอ้ยกได้ขึ้นหลังคาหลังคงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ได้สมสุขดีใจว่าซะบัวดีใจเลยอ่าแรกๆก็ว่าสิได้โจ๊ะแล้วบัดนี้นะเออพี่น้องเอ้ยก็ยังดีว่าผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาอีกเนาะะบัวเนาะอืเพิ่นแล้วก็เจอ่แท้ถึงหัวทางเากก็ดีดีใจนํากันนําเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางบราก็ทางบรากก็ดีมุกมีใจภูมิใจน้ำโม่พี่น้องเลยโอเคขักขักขักเคลื่อนเพิ่นกังามพี่น้องเลยจักซังใหญ่เพิ่นประสาชเนาะบ่เห็นเพิ่นมันเลยนะเอ้าคือเราเพิ่นเมื่อเราเพิ่นบ่ได้เมื่อฉันบ้าฉันนะโอ้ยผิดพลาดไประสาทซัง่โทษทีโทษที่โดยอาสบายดีส่ซังญ่สบายดีโดย phương nào mà thả kinh cá chép ba té nó bảo cáo phe nào ấy người rồi, đại xăm sang nhau gì là rồi á thằng bảo các ô hãy thay may phe nào ấy muốn lẩm lem ở đây phe nào ấy quên phe nào đây? hàng sản vụ cắt đẹp hang đấy mình nói hàng sản vụ phân cá này cho phiên động phân cá bắt phun soi sang phi động này bảy la phân cá xí đen ông tăng phi động này cần sao của này này hết việc sao này nè ừ, ừ, à bị lái tớ phi nồi lô té sao thì rồi rồi lông còn cay ý thành sang phải cầu lông con cay ý phi nồi lông khoát đi quay

เลยมีแต่ผู้บ่าวมือสองบดพี่น้องปยืนกันกรมานี่อยพี่น้อง่ดพี่น้องไงอยู่ดวกันสี่คนห่คนเพื่อนมาน้งใหญ่พพ้อมพี่นเอย Cắt, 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 cắt. bà thà bà vào cao lên con hang cả khó thốt khó phai đấy phía sang ngày suốt giọt phía nào ơi thì việc quay lý phía chim ngang sang sàng treo phía nào men mẹ là vô leo mấy cái mưa ơn tổng phào phải sai đọc hồi hà non như thế này như leo nơi มุงหลังคาแล้วเป็นมืออื่นกันานะสิแล้วพี่นเอาไงทางสาวัวก็ได้อที่ไอาไม่ทางเงาหนึ่งยังชิดตัดต้องอยู่บนนี่อ้นี่ Ô nhanh chữ tất ống yêu nó ơi. Bye, nhanh chữ tất ống yêu pin nhanh chữ tất ống yêu phía nào yêu ơi. Bye, nhanh chữ tất ống yêu pin yêu pin ơi. làm nhanh បានយ៉ាងស៊ូសាងกินມື້ນີ້ซาบัวฮะបានយ៉ាងស៊ូសាងกินມື້ນີ້雞ໄກ่ແກງໄກ່អឺហាក់ហាក់ហាក់ແຊບໄກ່ໄກ່ຮ້ອນສົດហੌ່ນๆອີກພີ່ນ້ອງເອີ້ບໍ່ປ່ອຍໃຫ້ເຢັນອີກສົດເລີຍ มันนิ่มพันพากันมุ้งแต่เศร้ามันีนพี่น้องเออที่ตดสั้นสั้นสั้นไว้นี่อันนี้ใช้ได้บนในซาบัวอ๋อตัวกระตูดน้อยเลยแม่นละฟุกตู่ยังได้อยู่อ้าวตัวพี่น้องเนาะเอากระเบื้องฟุกตู่เข่าขาคักปัญญังพี่น้องเยตุบนั่งเย็นเนาะซาบัวเนาะ บ่บัดหมู่คู่เฮามาลิ่นนํานะพอได้บ่นนั่งบ่นเสาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระเบื้องมันใช้บ่ได้ก็บ่ได้บ่ได้ว่าสิทิ่มนะยาใช้แบบตัวที่มันเป็นประโยชน์ได้ซะบเนาะอืถ้าได้ซื้อนี่ไปซื้อซีเดียวกันลนี่เนาะซะบถ้าซื้อก็ซื้อใหม่นะก็ซื้อซีเดียวกันลซะเบื้องนี่เนาะ กูั้งไงงอ้สร้างเครับพี่น้องไอ้เพื่อนก็นเห็ดเวียกกันขักกะรี่วายวายพี่น้องประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่หน่าสิได้ประมาณสักอาทิตบห,หน่าสิได้ไดก็ Ở đây pha lên không à, Uông? Dạ Hóa phá ở đây thôi Uông vẫn còn h capacity Những mình 걸 đi thì g Denn เด้อเพิ่นซอยเฮาได้เฮาซอยเพิ่นซอยเพิ่นได้ก็ซอยได้ไปเนาะสะบัวอ่าไปเด้อมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้เพินมาเด้อสร้างใหญ่มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นแต่งล่อแท้มนีแต่งกรอกระเป๋าเพิ่นก็ใหญ่พี่น้องมื้อนี้นะออใส่สุดเต็มที่พี่น้องเด้อสบายดสร้างแก้ว cứ lò thế mà này nè mọi người ăn mọi kèo ăn mọi người ăn kèo người ăn mọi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  người ăn rồi người ăn mọi người ăn mọi người ăn เพิ่นซอยทั้งซางพอเ่ะจะยกไปจังกับคุบุมมีคีฟงี่ฝนพิอนะพี่น้องไปกระเป๋าพากับบ้ากใหญ่นะพูับเงิใหญ่แต่กระเป๋าใหญ่แต่กระเป๋าเงินบุมพี่ว่าอะไปลานสบายแล้วใส่สาแก้วไอด้วยเลวย phân gạo khảo mai bưng ngan tăng sản kéo phân gạo phía nào vậy? Ma tuột คัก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 บาทนี่พี่น้องอยรับพี่ไปกันคักงามร้พี่น้องยอืมตะคอเบิดหร้อเปล่าตะคอของเก้าหน่เนาะ ใส่ปบาไร่กับบัวใส่แล้วมันแบบเป็นของเก่ากับพี่น้องเลยเป็นเดียวต่างแก่กับการซื้อซใหม่พี่น้องเลยเพ่้ามาซาบัวพอกดีมกดีใจน้ำลายพี่น้องเลยนะตื่นการเสร็จเลยขึ้นขึ้นใหม่ใส่กระเบื้องงามพี่น้องเลยทั้งเชิญซาบัวก็ได้ พี going, oh oh, huh, oh oh ่น oh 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 ้องครับ okay. พ uh, anyway, ่าก็ได้ขึ้นมาทั้งเชิงพี่น้องเลยตวสร้างง่ายเพิ่นพูพี่น้องเพิ่นย่างไปเลยโอ้ตัวหลักเด้อชายใหญ่แล้วมาง่ายๆแบกย่างไปเลยเพิ่อนนะพี่น้องเออทางพ่อก็ได้ขึ้นมาเบิ่งทางหลังคาทั้งเชิงเพื่อนสาวัวพี่น้องเลยคักคักคักเพิ่นเหดบานนี่ ทางาว่าง่ายไปทางที่น่าโดยเบิ่งหอมๆกันพี่นอ้องเยตอนนี้ขึ้นมานี่ก็ขึ้นมานี่ตอนนี้อาการี่ก็รขายผักลาบแล้วพี่น้อยทางาว่าง่านี่ก็นเนาะชันดุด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 เลยคักไล่ขักไล่พี่นอ้องเย เป็นมุ่งทำมืออื่นน่ะสิแล้วน่าจะยางไงเนาะเป็นมืออื่นแล้วพี่น้องเอ้ไหมเนยขอเบิด์ตเลยเลยตะขอเบิด์ตมันเห็เนาะถ้าตะขอมาเบิด์ตในซ้ำครับในรายเตอร์เบิรนี่นะมันจะเอามันแล้วเลยเลยเต็ม le e ม er ica, ันนี要要่นาะผมไม่ซื er le ้อนี่พ่อนทำจีมุงให้มันแล้วมืออื่นจังสีเก็บเศษเก็บขังมันเลยเลยเลยกับประมาณแจ็คส์ฮิมเมอร์นี่น่าสีได้ก่อฟ้าขึ้นได้เนาะจะยังไง เพราะว่ามันจะมาสานน้าเก็บเศษทั้งหมดโดยโดยโดยอ่าพี่น้องเลยขัดลายขัดลายขึ้นสบัวกันเอามารับเอาแผ่นแตกนี่รุ่งไงอืมบอลได้มันแตกที่ว่ามันเป็นหู้กับบอลได้เอาแล้วเนาะยามันหูอะเนาะนี่เพราะว่ามันเขาไล่ข่าวว่ถือกับตัวใหม่นี่ยโดยโดยบอลเก่ามันโดยสิบวัวในหู้มันโดยมัเอาขอเจาะอร่อย อ๋อนี่คือใส่อะไรนี่เนาะแม่นอ๋อจะบัวแล้วใมุงขอไก่ล้วโดยเรื่ามุกเห็ดตูปน่งเย็นได้ได้อวางามดีพี่น้อยนะเห็ดอะาเห็ดตูาน่งเย็นก็ได้มาหับในบ้านึงไงนแป๊ะมาับแค่นี้นะหวเร่อยแก่จอทับนี่ ูลทางไหนเดฟเทาจะซด้อหัวพันมาหัตะคอเบิดพี่น้องมานี่เอ้ยน่าเสียดายตะคอเบิดก่อนพี่น้องตะคอเบิดนี่ถือว่าแล้วมานี่พี่น้องเอ้ถ้าว่ากาเลื่นกองแห้งอกเขาทดควาภัยเด้อพี่น้องเอ้ ตอนนี้สั่งง่ายเพิ่อนกำลังสี่หยอดลงให้มูพี่น้องเลยขานแห้งแท้เลยนี่ย้ายแกมบยักเลยนะเอาเอาเอาเราเอา๋ยวเอา๋ยวตับลงตับลงคนบางคนซูงใช่ไหมเอาอะไรนี้บ้านพี่น้องขิมพ์ลงเก็ได้บ้านนี่มาเท่ากับเอาซอยก็ได้มา ไอ้บเยอ้เยอะจะสยหรือบ่บน้อไอะพูดอยู่่างานกันะบาดยแตกมาปล่อยเ้อปล่อยเ้อเอ๊บอู้กนไงยอดลงมาเพิ่นที่นี่มามา อเออบวกเราจับกล้องน้ำแ,แ,น,น,แน่พี่น้องเลยอเมงไหมอ้าวตัวนี้ตัวนี้สอดอีกอะไรก็ได้ปุ๊บปึ๊บโอ้โอเคพี่น้องแล้วอะไรบาดเนีฮะทักทิพย์งานหักกระโหลกอะไรบ้างพี่น้องท่าเ่าก็จะเหงืง่อแตกแน่พี่น้องเลยคือได้ขึ้นมาแรงเทิงก็ได้บ่ะตอนนี้ก็คาก็าสั้นอยู่พี่น้องเลยคือนยานอยู่ท่า,าเราก็กระได้พี่น้องชั้นๆปเส้นอยู่เนาะอ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ทางว่าเกาจะได้อัปลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะพบพ่อกันระหว่างคลิปหนักกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะโดยทางว่ากาขอขอบุญขอบคุณเลยายทางเอฟซีทุกทุกท่านที่เข้ามาฮับเบิ้งขับส้มแต่ต้นจนจบระบบขังโฆษณาพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะทางว่ากาขอให้เอฟซีทุกทุกท่านขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอพ้นลำลำเร่อยรว่อยพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะโดยทำการงานภารกิจสิ่งใดขอให้รับเรื่องปหน้าพ่อแม่พี่น้องไอ้ โดยสําหรับเอฟซีทีนักแฟนของทางบอลก้าพี่น้องเยตอนก่อนอําลาพระจักพระแม่พี่น้องไปบอลก้าขอกล่าวคําว่าสบายดีพี่น้องสบายดีถ้าวบอลก้าว่าผิดพากากันประกาศขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเยเนาะลาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย